เอ้ยทำไรทำไรทำไรไปทำไร
ไม่ไม่ได้ทำไร
ทำไรทำไร
ไม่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 
แล้วติด top four เนี่ยผมติด
นะ
top four เนี่ยผมติด top four ไหมผมติด top four ไหม
ติด ติด
ติดดิติด
ติด
ติด
ติดติดติด
ติดติด
ติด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 เอ้ย
ติดติดติด เฮ้ยทำอะไรทำอะไรเนี่ยประกอบอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย
ทำวิกครับจะใส่ ผมต้องถ่ายงานลูกค้าต้องแบบดูว่าเออทรงผมอันไหนเหมาะครับว่าแบบถ่ายงานลูกค้าแล้วโอเคไหมนี่เพื่อนๆโอเคไหมฮะทรงนี้ถ้าสมมติว่า
แล้วแล้วอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยของเต็มอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ไม่อันนี้อันนี้อันนี้เผื่อแบบว่าถ้าสมมติว่าทรงผมแม่งแบบว่ามันไม่ work เลยใช่ไหมก็เอาเนี่ยคลุมหัวแทน
อ่ะแล้วอะไรนะหม้ออะไรเนี่ยอันนั้นอะไรอ่ะ
เล่นยังไงดีวะไอ้เหี้ยไอ้สัส
ข้ามข้ามข้ามเลยเออ
แม่
มัน
แม่แม่แม่ใครไม่รู้มาห้องผมแม่
แล้วตกลงจะโกนไหมโกนไหม
โกโกนจะขอขอเวลาแป๊บนึงขอเวลาหน่อย
เอ้ยแล้วขวดอะไรนะขวดอะไร
ขวดน้ำผม
โอ้ยอุปกรณ์เลยทำอุปกรณ์ทำไมเอาไปทำอะไรอุปกรณ์อะ
ไม่ใช่อุปกรณ์ครับขวดน้ำผมครับ
ขวดน้ำอะไรไหน
ขวดน้ำครับ
ไหนใช้ยังไง
ขวดน้ำดูอย่างนี้ครับ
เอาทำไมไม่ดูดีๆไปดูข้างล่างไหม
มาเอาถ้าดูอย่างนี้มันดูไม่ขึ้นมันจะมามันจะมาแต่เสียง
ยังไง ยังไง อ่ะแล้วไฟแช็กมีไว้ทำไม
เอาชักแบบว่าเวลานี้ไปพริกไทยดำพริกไทยดำมาโปรยตรงนี้แล้วก็
เออไอ้
เฮ้ย
จับเลยเวน
ไอ้บ้าเฮ้ยเหี้ย
ตกลงโกนไม่โกน
เดี๋ยวโกนขอรอก่อนนะครับใจเย็นนะเนี่ยตรงเนี้ยรับงานได้ไหมอ่ะ
เออ
เออลูกลูกค้าเนี่ยทั้งหลายอ่ะครับถ้าผมต้องโกนแล้วแบบใส่วิกอย่างเงี้ยพี่ๆแบรนด์ทั้งหลายจะรับได้ไหมครับ ถ้ารับไม่ได้ผมขอสักเป็นลิเวอร์พูลแทนได้ไหม เม้นมาเลยจะได้รู้นะถ้ามันถ้ามันไม่ได้ก็ผมต้องสักลิเวอร์พูลแทนแล้วล่ะไม่งั้นเดี๋ยวบริษัทเดี๋ยวมีปัญหา
เรียบร้อยดูเอ้ยไอ้นี่ก็เพลินเหลือเกิน
ชินชินนึกว่าที่บ้าน